ถ้ายังจำกันได้นะคะ เราเคยพูดถึงประเด็นข่าวว่า
ครับ
หนังของแอนโทนี วองเนี่ยโดนแบนในประเทศจีน
อืม ครับ
ด้วยสาเหตุที่บอกว่าเขาเนี่ยนะไปร่วมประท้วงนะคะ เหมือนกับว่าสนับสนุนการประท้วงเนี่ย ซึ่งตอนนี้ข่าวออกมาบอกแล้วว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ครับ
同啦，生活都唔
นักแสดงระดับแถวหน้าของวงการหนังฮ่องกงแอนโทนี วองได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่า Gangster Payday ผลงานหนังเรื่องล่าสุดที่ตัวเองนำแสดงนั้นถูกแบนห้ามฉายในประเทศจีนซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมต่อต้านรัฐบาลจีนของตัวแอนโทนี
今次咁樣中轉一戰就大家又順利啊，又開心啊，又做得好啊，咁唔係。
วองเอง ว่าไม่เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยนักแสดงรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบเอ่อ
有啲嘢
ห้าสิบสาม ปีก็เตรียมฟ้องกลับแหล่งข่าวที่เผยแพร่ข่าวที่ไม่เป็นความจริงนี้ด้วย
你認唔認啊？你認唔認啊？你認唔認？
Gangster Payday เป็นหนังที่แอนโทนี
認唔認啊？
วองนำแสดงร่วมกับอาซาและวองยูนำนะคะ โดยสำนักข่าวหมิงเป้านิวส์รายงานเพิ่มเติมว่าแอนโทนี วองรู้ตัวแหล่งข่าวที่ปล่อยข่าวที่ไม่เป็นความจริงนี้แล้วนะคะ บอกว่าเนี่ยอยู่ในฮ่องกงและในประเทศจีน โดย Facebook และเวยป๋อที่เป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข่าวก็ได้ปิด account นั้นลงไปแล้ว แต่แอนโทนี วองจะสืบหาผู้ดูแลโซเชียลมีเดียทั้งสองแหล่งให้พบ เพื่อที่จะนำตัวมาขึ้นศาลให้ได้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าข่าวนี้กุขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตให้ชาวจีนนี่นะเชื่อว่าเขาต่อต้านจีนแบบสุดตัว นอกจากจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็อาจจะทำให้ถูกต่อต้านจากวงการบันเทิงในจีนได้ค่ะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเริ่มมาจากการที่โซเชียลมีเดียในจีนกุข่าวขึ้นมาว่าแอนโทนี วองรับไม่ได้กับนโยบายหลายอย่างของรัฐบาลจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของชาวฮ่องกงที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย จนกลายเป็นการประท้วงที่บานปลาย ซึ่งแอนโทนี วองยืนยันว่าเขาระมัดระวังการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการเมืองมาตลอด และจะเอาเรื่องผู้ปล่อยข่าวที่ไม่เป็นความจริงจนถึงที่สุดค่ะ
非常有原则的尽忠职守的警官。
คล้ายๆประเทศในแถบๆนี้เลยเนาะ
<laughs>
อ่ะ
ครับ <laughs> ครับ
ไม่จริงก็ไม่จริงนะคะ ก็จริงๆทุกคนก็ยังมีสิทธิเสรีภาพกันตามปกติอยู่แต่อยู่ในขอบเขตละกันอืม
ถูกต้องเลยนะครับ อืม